สวัสดีพี่น้อง เริ่มวันนี้สิมากินหอยเนาะ กินหอยกันเนาะพี่น้องเนาะ กับน้ำจิ้มมา ลองกินหอยแล้วงานก็มากินหอยลองมึง อุ้ย
ได้
กินได้อยู่บ่พี่น้องโอ้สู้บ่ได้ มามากินหอยมา กินหอยเหมือนกัน กับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นน้ำจิ้มซีฟู้ดมีสองฟุต แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้องมากินมันกัน แค่ย่างหน่อยน้อยหนึ่งพี่น้อง จะได้กินอยู่บ่เนาะ คือแกะหอยยากไป
แต่มันแกะก็มีไปอีก
โอ้ย กะสิบ่ได้กินจักเทื่อนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินกันย้อนแบบนี้แต่มันแกะบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือหอยขุยเนาะนี่เป็นหอยแครงพี่น้อง มาพี่น้อง น้ำจิ้มใหญ่ๆ อือหือ แซ่บพี่น้องแซ่บ มากินน้ำกันเด้อ อืม
เสียของตะบอย
แล้วงานมากินหอยพี่น้อง พอดี เพิ่นซื้อหอยมาให้กินเนาะ ก็มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด หอยตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง แต่บ่แม่นหอยแครงนะพี่น้องเอ้ย มันเป็น เหมือนหอยแครงนั่นแหละแต่น้องหอยแครงเขาเอิ้นหอยหยังอันนี้ก็บ่ฮู้เลย กินอย่างเดียวพี่น้อง อือหือ มาพี่น้องกินน้ำกันคือเก่า มามาพี่น้องมา ฝากพี่น้องเด้อ
ยังกบยังกบ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่บอยก็สิพยายามทำคลิป
เฮ้ยมันเดือด
ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่บอย Channel นะพี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่บอยนะ บอยก็สิมากินคือเก่านะพี่น้อง บ่บอยก็ยังพูดบ่เก่งเนาะพี่น้องเนาะ พยายาม
แต่ว่าหมอก็เดือด เฮ้ย
แซ่บหลายพี่น้อง
ไปปิดหม้อนะ
จังอะไรแหละ
ไป ชามนี่
ใจเบิดแป๊บนึง
มันฟดเลยนะ
มาพี่น้องมา
ไปปิดแป๊บเดียวเอง
มากินคือเก่าพี่น้อง ปิดหม้อเลยพี่น้อง มาพี่น้องมามา มากินหอยนำกันหลายคน มากินหอยมามา อืมแซ่บพี่น้องเลย หอยแกะยากยากมากินนำกันเด้อ
ต้องลวกชุกกว่านี้แล้วมันมาชุก
มาพี่น้องมากินหอยนำกันมา
มันมาชุก
แซ่บเนาะ หอยกับตัวใหญ่ไง สำหรับก็จบคลิปเพียงเดียวเท่านี้เนาะพี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง